สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblackm Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว 10 ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblackm Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM77 นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาในแผน 4-4-2 นะผมจะใช้ คันโตน่า กับ
Vamos nessa!
ฟานบาเทนนะครับ คันกับฟานนะครับ
A partir de agora a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui.
คันเพื่อนฟานนะ ก็ลองฟานมาหลายรอบแล้วมันเหมือนจะไม่ค่อยเข้ามือว่ะทุกคน
Aqui na cabine, eu, Gustavo Villani, com um grande amigo, ótimo comentarista Caio Ribeiro para todos os lances.
ไม่รู้เป็นไร นะมันเล่นแล้ว มันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยเข้า มือเราอะ เล่นแล้วแปลกๆไง ไม่รู้
Eu sou Gustavo Villani, aqui comigo na cabine de transmissão, o amigo, craque Caio Ribeiro.
แบบเล่นมัน อันนี้ผมก็ลองแบบ ลองหลายวันนะอันนี้วันที่2นะก็ลองอันนี้ลองมาเปลี่ยนบ้างอะ ตอนแรกก็เป็นประธานเป้
Vamos juntos para mais uma transmissão para você.
นะ อันนี้เปลี่ยนมาเป็นไอคันบ้างนะไอคันโตน่าบ้างครับ
É Basaksehir
โอเคครับ
e Nottingham Forest.
วันนี้เราก็คล่องบอลครับ
É difícil prever qualquer coisa antes da bola.
ผมก็จะ หาจังหวะนี่
Para fazer!
ไม่ได้นะครับเมื่อกี้จะหลอกยิงครับหลอกยิงแล้วก็วิ่งไปเอาบอล
Entrada providencial, acaba com o perigo.
ก็ลองมาน่าจะ30เกือบ40เกมนะครับลองฟานบาเทนนะครับ
Jogo parado é falta.
ก็เล่นยังไงก็มันอยู่กับเรามันไม่เก่งทำไมคนอื่นเขาเล่นเขามันโคตรเก่งเลยวะเราเล่นไม่เห็นจะเก่งเลยอะไรเงี้ย
Acaba com o perigo.
แต่คนอื่นเนี่ยเล่นโอ้โหโคตรเก่งเวลาเราเจอฟานบาเทนอ่ะยังเก่งอ่ะแต่เราเล่นทำไมไม่เหมือนคนอื่นเลยนะ
Leu bem a jogada, antecipou o passe.
โอเควันนี้เราจ่ายพลาดนะครับ แย่ได้ไหม นี่โอ้โหจิ้มไม่โดน
Eric Cantona.
เอ้าไปเขี่ยบอลให้เขาอีกตัวนี้เนี่ยทุกคนดูนะเมื่อกี้
É para desempatar, atenção!
มันหนีบบอลไว้นะแล้วก็
Para abrir o placar e meter
พอมันลุกขึ้นยืนใช่ป่ะ
fogo no jogo!
มันเอาขาแหย่ให้คันตน่าเฉยเดียว
Sair na frente é sempre importante.
ยืนปุ๊บหาบอลไม่เจอ โอ้เหมือนถวายพานให้เขาเลย
Você joga a pressão toda para outro lado, Villani.
โอเคครับ โดนนำ 1-0 ครับ นี่ครับยังไม่
1 a 0.
ศูนย์หน้าคู่เรายังไม่ได้แผงฤทธิ์เลยนะครับ
Vai recomeçar o jogo.
ยังเก็บบอลได้อยู่เลย โอเคครับ เนี่ยฟานประเทศมันต้องวิ่งย่องๆนะเนี่ยมันจะวิ่งย่องๆมาแล้ว
Marco Van Basten.
แต่มันโยกมันพิ้วนะเวลากดเอ็นเช็คเนี่ยตัวมันค่อนข้างพิ้วนะแบบว่าตัวมันแบบ
Para fazer. Teve desvio, a arbitragem confirma escanteio.
มันเท่ดีนะเวลามันโยกอะมันไม่เหมือนไอ้คันตัวหน้ามันโยกแบบ ถ้าเปลี่ยนเลนเช็คมันเท่นะไอ้ฟาประเทศ
O Bandeira confirma, é só tiro de meta.
มันโยกแบบ เหมือนแบบ ว่าบอลติดเท้ามันอะเวลามันใช้ skill อะ แต่คันโตน่ามันยังมีหลุดบ้างนะแต่ถ้าเป็นฟาประเทศอะ เวลากดเลนเช็คอะ
Salah,
เท้ามันจะติดบอลเลยนะครับ
Bellingham.
โอเคครับนี่ครับ ก็ลองนะ
Bola pro Cantona.
ไม่แน่ใจว่าจะขายดีหรือไม่ขายดีวะก็เลยแบบลองเล่นแบบเยอะๆไปเลยครับเราจะได้รู้นะ
Mbappé, Clarence Seedorf. Olha só, Vinícius Júnior!
แบบไม่ใช่เล่นแบบว่า 5-6 เกมนะอันนี้ผมเล่นน่าจะ 20 กว่านะจะ30 เกมนะครับ
Martínez, que defesa! Que salto!
โอ ก็ลอง หลายวิธีนะครับ เหมือนแต่คนอื่นเล่นเก่งนะเวลาเราเจอฝั่งข้ามโอ้โหโคตรเก่งในฟาร์มาเทน โอเคครับนี่จังหวะนี้เราก็ขอไปครับ กลางโล่งนะจ่ายกลางเห็นแล้วก็ให้ฮะ นี่ ฟาร์มาเทนวิ่งแล้ว โอเค จ่ายผิดฮะ ไปได้อยู่นี่ครับทิ้งกันสั้นๆครับโยกทีนี่คาตาน่ามันโยกไม่เหมือนฟาร์มาเทนนะฟาร์มาเทนมันโยกแล้วบอลมันติดตีน โยกที นี่ ยิงนี่เรียบร้อยที่เสมอ 1-1 เป็นสีดอนะครับ แต่มันเดี๋ยวมันก็เหนื่อยนะฟาร์มาเทนนาทีที่ 65 นะ แต่เราไม่ได้มีเงินเยอะนะถ้าเราจะซื้อทุ่มนักเตะแบบตัวละ100 ล้านสักตัวหนึ่งอ่ะ มันเล่นแล้วมันแปลกๆไงไม่รู้ ผมซื้อมาแพงเลยนะ90 ล้านนะฮะ โอ้โห แบบตัวเดียวแล้วเราก็เหนื่อยไวด้วยฮะวิ่งเล่นได้แค่ชั่วโมงเดียวนะ ประมาณทีที่60ไม่ถึงประมาณ70ไม่เกิน70ปั๊บหมด นี่สวยคาตาน่าไป โยกนี่คาตาน่า หาย โอ้โหยังยิงติดดูดิดูไอ้ฟานเนี่ยเห็นปะทุกคนดูดิ โอ้โหเน่งๆยังยิงติดอีก ฟานเทนมงอีกทีดิมงโอ้โหมงออกโอ้ ดูดิทุกคนดูฟาร์มาเทนผม อะไรวะ เน่งๆมงออกเฉย เมื่อกี้โล่งๆก็ยิงติด โอเคครับไม่เป็นไรครับยังตามเสมออยู่ 1-1 ครับ นี่ครับแล้วตอนนี้เรา มาพูดคุยเกี่ยวกับฟาร์มาเทนที่ผมซื้อมานะ ไม่คนอื่นมันเล่นเก่งวะเราเล่นมันไม่เก่งนะ โอเคครับ นี่ได้ไหมได้สวยเจ้า ขอกลางมาครับขอไวมาครับ ไปฟาร์มาเทนวิ่งแล้ว โอ้โหลูกนี้คันตาน่ามันจ่ายไม่ค่อยดีอ่ะได้ไหมโอ้โหโดนกระแทกนิดนึงครับฮาคิมิ โอเคครับเนี่ยหมดละฟาร์มาเทน เดี๋ยวดูเอ็มบัปเป้ลงมานะเกมมันจะเปลี่ยนเลยครับพอผมเอาเอ็มบัปเป้ลงมาเล่นหน้าคู่นะเกมผมจะแบบไวเลยลื่นไหลลื่นเลยเดี๋ยวทุกคนดูนะเดี๋ยวรอเปลี่ยนตัวก่อน ผมเล่นสังเกตมาหลายเกมแล้วเวลาเปลี่ยน ตัวอื่นลงมานะโอ้โหเกมผมยังไหลลื่นอ่ะ หมดละฟาร์มาเทนเนี่ย ได้ยิงอยู่2ดอกครับ90ตัวละ90 ล้านได้ยิงอยู่2ดอกไม่เข้าด้วย นี่ครับ โอเคครับโล่งนะนี่คาตาน่าสวย โยกดิ ยิงนี่แบบนี้ดินี่คาตาน่าต้อง นี่มันต้องยิงแบบนี้ เป็นไงล่ะ 2-1 โอเค เนี่ย ผิวๆอย่างนี้หน่อยนี่ยิงเสียบไปเลย เนี่ยเอ็มบัปเป้ผมลงมาละเดี๋ยวดูนะเกมผมแบบจะไหลแบบแปลกๆอ่ะเหมือนคนละเรื่องเลยเหมือนคนละเรื่องกับครึ่งแรกนะ จังหวะนี้เราก็ คุมพื้นที่ครับคุมพื้นที่ให้เขาบุกเข้ามาเรานำอยู่นะครับ เขาก็จะครองบอลแล้วก็หาช่อง
Bellingham.
เขาจะใจเย็นแล้วก็ค่อยๆหาช่องยิงเรานะครับ
Hakimi. Bola de pé em pé para tentar envolver o adversário.
ตามสเต็ปคนตามนะประมาณนี้ครับ
Ei, sequei, hein?
โอเคเราได้สวน
A defesa leva melhor.
ไปเนี่ยตอกหนึ่งทีไป เลยเอ็มบัปเป้รู้
Cara a cara para fazer.
ต้องหายแล้วลูกนี้ ยิงนี่
Segue o lance, pode sair alguma coisa.
ยิงนี่หลอกยิงดีผมจะกดยิงนะมันหลอกยิงเฉยเลยเมื่อกี้กดยิงไปแล้วนะครับ อยู่ดีมันหลอกยิงเฉยเลยใครเคยเป็นมั้ยอยู่ดีก็หลอกยิงครับเราจะยิงอะ
Para ampliar a vantagem, são dois gols no placar.
อะไรอะ
Maravilha, Caioba.
เป็นไงล่ะเอ็มบัปเป้ลงมาได้ประตูเลยลงมาไม่ถึง
E para acabar com qualquer chance de reação do adversário, Guga.
5 นาที คาตาน่ามันอยู่เป็น ชั่วโมง ยิงยังไม่ได้สักลูก นี่ โอเคครับนี่ไปเบล
O placar mostra 3-1.
เอ็มบัปเป้ลงมาแป๊บเดียวได้ยิงแล้ว โอเคนี่เนย์มาร์เหรอ
Consegue o desarme.
หาคิวิเสียบบางทีไม่โดนนะโอเคเราคุมไว้ครับจ้องไว้ครับโขกทิ้งนี่สวย
Neymar com ela. Van Dijk joga a sério e afasta.
จังหวะนี้เราเคลียร์ได้ครับนี่เอ็มบัปเป้นี่ไง ชนก็ไม่ล้มด้วยเอ็มบัปเป้ ยังไงล่ะ จะ จ่ายก่อนนะสั้นๆนะจะหมดเวลาละ
Bellingham. Eric Cantona.
นี่เอ็มบัปเป้เนี่ยชิ่งไว้อะกักโปไป
Gakpo.
กักโปมก็หมดนะขวาโล่งครับเปิดดิเปิดให้มันหมดเวลาหน่อย
Recebe Bellingham.
เปิด โขก
Leu bem a jogada, intercepta a bola.
เรียบร้อยหมดเวลากรรมการเป่าเลย กระดกหนึ่งทีตุ๊บ หมดเวลายังกรรมการไม่เป่าครับทดเวลาบาดเจ็บก็ไม่ขึ้นบอกดูดิขึ้น90นาทีแต่ไม่ขึ้นทดเวลาบาดเจ็บมันเกินแล้วเนี่ย
Bellingham. Mohamed Salah. Termina o jogo! Para confirmar a vitória em casa, eles passam o trator.
โอเค 3-1 นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันเลยครับ
Mais 3 pontos para
Na EA Sports.
โอเคครับเกมที่ 2ครับเราก็จะให้โอกาสฟานประเทศอีกรอบนะ
Daqui a pouco, bola rolando. Eu sou o Gustavo Villani, tenho ao meu lado Caio Ribeiro, juntos para todas as informações e emoções do jogo.
ไปคู่ คันครับ ฟานเพื่อนคัน นะเมื่อกี้ คันตอนหน้านี่โคตรแบกนะ แบกฟานประเทศที่หายเลย
Passo o microfone agora para Caio Ribeiro.
ผมสังเกตหลายรอบแล้ว โอเคเราก็ยังให้โอกาสมัน
Grande expectativa para essa partida, Vilani.
นะแต่ว่า
E eu sei que o pessoal de casa também pensa da mesma forma.
มันเอ้ยเพราะเราเล่นไม่เข้า มือหรือเปล่าวะ หรือ ยัง ทำความ คุ้นชินกับมันไม่ค่อยได้
Tem tudo para ser um grande jogo.
โอเคผมซื้อมาแพงนะผมต้องคาดหวังสูงอยู่นะโอ้โหใคร คนซื้อมาแพงก็ต้องคาดหวังสูงอยู่แล้วนะแบบว่าเรางบน้อยด้วยกว่าจะเก็บเงินได้แต่ละ
Eles retomam a bola.
M โอ้โหเงินก็หายากด้วยในเกม
Seedorf com ela.
90M นะ เราก็คาดหวังแบบว่าให้มันมาจบสกอร์ปุ้มป้ามอะไรเงี้ยยิงหายยิงหายอะไรเงี้ย
Gattuso. Ashraf Hakimi.
แต่พอมาเล่นจริงๆไม่เหมือนที่เราคิดเลยฮะ
Corta o passe. Vem a defesa.
โอเคครับจังหวะนี้
Precisa no lance.
โอเค คาตาน่ายังดูดีกว่านิดเดียวนะแค่ข้อเสียมันเท้าซ้ายแค่นั้นแหละเท้าซ้ายมันไม่ค่อยคมนะบางจังหวะมันอาจจะไม่ค่อยคมนะครับเท้าซ้ายของคันตาน่า
Ashraf Hakimi. Tomori.
โอเคครับจังหวะนี้แล้วก็ของกันสั้นๆครับ
Bellingham. Eric Cantona.
ม้วนไปฟาร์มาเทนมันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
Gakpo.
พลิกยิงติดอีกแล้ว โอเคมาแย่งบอลกันใหม่ครับเราก็คุมพื้นที่ครับผมก็จะเอากองกลางวิ่งกลับตำแหน่งไว้ก่อนนะ
Theo. Theo Hernandez. Militão.
กลับไปกลับไปกลับไป
Ashraf Hakimi.
นะ ไปคุมตำแหน่งเดิมครับเราก็อย่าลืมบังคับว่านักเตะที่มันหลุดตำแหน่งเนาะเราก็บังคับให้มันเข้าไปตำแหน่งตัวเองเหมือนเดิมนะครับ
Bellingham. Gennaro Gattuso.
มันจะได้ไม่หลุดตำแหน่งนะเวลาโดนบุกนี่ชนไปดิอาคิมิ
Son. Dá o bote, toma a bola.
ผมชอบซอนนะซอนแต่ไม่อยากซื้อนะซื้อมันขายไม่ออกโอ้โหโดนอีกเนี่ยโดนเบลลิงแฮมร่างทองเนี่ย
Recebe Son.
อยากได้ซอนเหมือนกันนะ
É o primeiro do jogo, placar aberto.
แต่มันกลัวมันซื้อมาก็ขายไม่ออกอยู่ดีอะ เผื่อไปเปิดแพ็คอะไรได้อย่างเงี้ยอาจจะได้ไปใช้ฟรีครับ
1-0. Vai recomeçar o jogo.
สีดอไปปาน โยงทีหัวเหลืองเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยหัวเหลืองนะแค่วิ่งไปวิ่งมาหัวเหลืองนะอะไรวะนาทีที่30
Bellingham. Marco Van Basten.
โอเค ไป จาตินโยคือไม่ ฟานนี่โยงทีโยงที
A defesa fechada, faz um muro, não tem outro jeito, por isso eles tocam para achar o espaço.
ยังผิว ครับยังผิวครับ จังหวะนี้เราก็หา จังหวะยิงฮะโอ้โหเสียบอลเนี่ย
Leu bem a jogada, intercepta o passe.
หายแล้วโดนสวนครับ โอเคเขาจ่ายพลาดนะครับ ฟานอีกทีครับ ไปขวาโล่งอยู่ จ่ายคืนมาก่อนครับ
Bellingham. Desce com opção para o passe.
โอ้สีดอปโล่งนะ โอ้โหจ่ายไม่ได้เรื่องเลยครับ
Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque.
จาตินโย สีดอปมันโล่งโล่งเลยเมื่อกี้มันจ่ายพลาดได้ไงเนี่ย โอเคโอ้โหโดนสวนเป็นแผงครับ
Mohamed Salah.
ซาร่าขึ้นมาครับ ต้องดักซ้ายเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนนี่อ่ะเขาจะเปิดหม่งนี่เสร็จ
Tira mal a bola do cruzamento, segue o ataque.
เลยเราตัวไปดักทันนะเมื่อ กี้ผมเอากองหลังวิ่งไปดักทันนะเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ดักอาจจะเรียบร้อยนะลากมาแบบเนี้ย
Trila o apito pela última vez para o primeiro tempo, intervalo de jogo.
ลากมา แบบว่าทรงแบบว่าลาก เรือยาวอย่างเงี้ย โอกาสเปิดเข้าไปหม่งนี่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะใครเคยโดนไหม แบบว่าลากอย่างนี้เลย
Placa levantada, o técnico decide mudar a equipe.
แล้วก็ เปิดเข้า กลางแล้วก็หม่งเรียบร้อย เราต้องฝึกเอากองหลังนะไปช่วยบังศูนย์หน้า เขานะเขาไม่ล็อกกลับหรอกปีกอ่ะเขาลากยาวอย่างเดียวแล้วเขาก็มองแล้วเขาก็
O juiz apita, então vamos para a segunda etapa.
E vamos ver quem toma a iniciativa.
จิ้มนะ เราต้องบังคับกองหลังให้เราไปปิดกองหน้าเขา แบบว่าจิ้มไปตรงใกล้ๆตัวกองหลังอ่ะมันจะเปลี่ยนตัวให้แล้วเราก็ บังคับให้มันไปปิดกองหน้า
Bellingham, Gennaro Gattuso,
ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เราก็วิ่งเบียดไปเลยครับมันก็มีโอกาสที่จะโดนหรือไม่โดนก็แล้วแต่จังหวะนะครับแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรนะแบบว่าให้เขาลากเฉยๆนะให้เขาลากไป
Clarence Seedorf, Hakimi, leu bem, se posicionou e cortou a bola.
เปิดเฉย นี่สวยเจ้าคาเซโร่นี่ ไป ฟานอยู่ไหนมานะ ฟานวิ่งมาแล้ว
Seedorf com ela.
โอเคซ้ายลงครับ ไปคืนกลางก่อน
Bellingham,
นี่ อันนี้ฟานมาเทน
Cantona.
<laughs> ตอกสวยนะ
A bola passa de pé em pé, tentando achar no mano a mano para fazer.
ฟานมาเทน จาโย ยก ล้ำหน้านะดูนี่ ล้ำนิด เดียว
O árbitro apita, impedimento.
โอ้โห ไม่นิดเดียวน่าจะเยอะโอ้โหมองไม่เห็นด้วยนะ ว่าล้ำยังไง หน้าจอไม่ถึงครับ ไม่รู้ว่าล้ำยังไงฮะ โอเคครับเนี่ย ทุกคนเห็นฟานมาเทนผมว่ามันได้แค่ครองบอลกับไอ้นี่นะผมว่ามันคุ้มไหมวะ90 ล้านผมซื้อมาเนี่ยได้แค่ครองบอลแล้วก็จ่ายบอลเนี่ย โอเคโอ้โหไม่ฟาวนะลูกนี้อะไรเนี่ยซาร่า
Salah.
สวยฟานเนี่ยมันหมดละ
Assim não, Salah perdeu.
40 เดี๋ยวดูเอ็มบัปเป้ผมลงมานะเดี๋ยวก่อนเลย นี่อะตองทีโอ้โหโดนเบียดนะโดนมิลิเตาอะไรเนี่ยฟานมาเทนหรือ มิลิเตาแล้วนั่นน่ะ
Divide, fica com a bola.
ตัว20 ล้านเนี่ย มิลิเตาจอมเอ๋อนั่นน่ะ
Carrega no ataque, tem opção.
โอเคกระโป ไป หมุนกลับมาก่อนครับ คือที่เบล สีดอปโอ้โห โอ้จะส่งให้คันตาน่าแล้วก็
Isolou. Tentou colocar, não deu para ele, Caio.
ยิงนะเมื่อ กี้ผมจะส่ง ให้คันตาน่าหน้าโกนะ
A finalização saiu completamente sem direção, Vilani.
แล้วก็ยิงไปส่งให้ซีดอฟ ในกรอบเฉยเลย
Faltou capricho.
โอเคนี่เอ็มบัปเป้ผมลงมาละ
Subiu a placa, vai entrar sangue novo no time.
เดี๋ยวปัป เป้ผมลงมาละ เกมเปลี่ยน นี่อ่ะโหติดส้นละได้ที่ ได้ไหม
Rafael Leão.
ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ละ เขาได้ของบอลละเขาน่าจะลนลานแล้วครับผมโคตรเกมบุกนะ
Militão. Achraf Hakimi.
แล้วก็เบียดเลยครับ นี่ได้สวยเขา
Boa interceptação, ele leu bem a jogada.
ลนแล้วครับเวลาเขาจะหมดนะเขาเล่นเกมรับแล้วเขาลนลานนะครับ โอเคครับ
Eric Cantona.
ไปคาตาน่าต่อที ยกให้เอ็มบัปเป้โคกไม่ได้นะเมื่อกี้
Mandou pro alto, tirou dali.
มันติดนะโอ้โหเขาเคลียร์ทิ้งอ่ะเหลืออีก5 นาทีครับ ยังพอมีเวลาครับเราก็ ถล่มไปอีกทีครับถล่มบุกนะครับ
Bellingham.
กาโป
Gakpo com a bola.
จ่ายมา จ่ายไม่ดีอ่ะอุ้ยสวย ยังได้กาโป
Corta o passe. Quero ver!
นี่อ่ะโอ้โหยิงติดพีเตอร์เช็ค
Certifica todo o goleiro e defende.
อยู่พีเตอร์เช็คโคตรเหนียวเลย โอเคครับเปลี่ยนทด เวลาบาดเจ็บก่อนขอนาทีบาปหน่อยม
Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, vem a alteração.
ง เปิดไปคาตาน่า โคกไม่ได้นะ
O corte é meia bomba, veio do cruzamento, segue o perigo.
ได้ไหมกุ ลิต โอ้โหโดนเคลียร์ดีน่าจะแพ้ครับเกมนี้ โอ้โหจ่ายติด ตรงนี้โอ้
Tá aí, o apito final.
สภาพ
Derrota em casa.
<laughs> จะจ่ายขึ้นติดพวกกันเอง
Nunca, nunca faz parte.
โอเคครับเกมที่3ครับอันนี้ผมก็จะเอาฟานบาเทนออกนะแล้วก็เป็นคู่
A balada é na EA Sports, tá na conta do FIFA.
หน้าเป็น คันโตนาแล้วก็
Uma noite estrelada, esperamos um grande jogo, divirta-se.
เป็นเอ็มบัปเป้นะเดี๋ยวดูในเกม นี้ครับนี่ผมไม่เอาฟานลงนะเดี๋ยวผู้คนดูนะครับ
Eu sou Gustavo Villani, como sempre, ao meu lado, bom amigo Caio Ribeiro.
โหเมื่อ กี้ผมจะรั่ว เมื่อกี้ ไอ ทีม เราแม่งไปจ่ายจะสวนเขา อย่างเงี้ยสวนเขา
Meu nome é Gustavo Villani, aqui ao meu lado Caio Ribeiro para comentar e não deixar escapar nada desse grande jogo.
คืนนะไปจ่าย พวกกันเอง แล้วก็หมดเวลาโอ้โหจะ หลุด โอเค ครับ นี่ครับอันนี้ไม่มีฟานบาเทนนะ
Vai ser legal pra gente, vai ser legal pra você, não sai daí.
เดี๋ยวผมลงคู่หน้านี้ให้ ดู ว่าเกมจะเป็น แบบไหนแบบมันจะต่างกันไหมฮะว่าเรา ไม่เอาฟาน
Villani, eu acho que já disse isso antes, mas
ลงมันจะต่างกันไหม โอเค เราขอสั้นๆครับ
a expectativa é a melhor possível para o jogo de hoje.
ไห ลกับโป คือมาก่อนครับ หมุนกลับมาแล้วก็ขึ้นกลางครับนี่ ขอสั้นๆนะเอ็มบัปเป้
Olha como eles tocam de pé em pé, não tem outro jeito, a defesa tá fechada, falta espaço.
โยกที ยิงเป็นไงล่ะนี่โยกทียิง ได้ประตูยังไวเลยเมื่อกี้ นี่มีฟานนะเมื่อกี้ฟานเพื่อน คันนะเมื่อกี้
Para abrir o placar do jogo, logo no comecinho.
ไม่ได้ลงนะครับ อย่างนี้ดิต้องปุ๊บปุ๊บแล้วก็ยิงหายอะไรอย่างเงี้ย
No replay, um show de habilidade.
ไม่ใช่แบบโอ้โห
Ele ignorou completamente a marcação.
ซื้อมามันก็เสียดาย
E o Mbappé foi muito feliz nesse lance.
ตังค์ แต่
A marcação não fechou os espaços.
ก็ลองคอมเมนต์มากันได้ครับสอบถามความ คิดเห็นนะแบบใครอยาก
Ele arriscou dali direto e marcou um belo gol.
เอาไปเซ้งต่อผม ข่าวแถมข้าวสารให้ด้วยนะใครซื้อต่อไปเอาข้าวสารไปโลนึงนะครับ
Kaká. Desarme limpo.
โอเคครับจังหวะนี้ โยนยาวโยนไม่ค่อยดีนะ เอายังได้สวยคาตาน่า นี่ตองที จิตกาโฟนี่เหมือนกับครับ
Gakpo.
จะแย่งเราเหรอ
Clarence Seedorf.
โอเคครับเวล ไปเอ็มบัปเป้
Mbappé.
โยกทีโยกอีกทีนี่กระแทกหนึ่งที
O time toca a bola com paciência.
ยังได้ โอเคขึ้นกลาง ครับกลางโล่งอยู่
A defesa se fecha, vão valorizando a posse da bola.
สวยโลก ลงกระแทกนิดนึงนะ โอ้โหลูกนี้บอลมันลั่น
Corta a defesa na área.
นะ โอเคเขาจะสวนครับ ไปดิ เราดัก เขาจะไหมจะจ่ายไปไหนจะจ่ายไปไหนนี่จ่ายได้ทางเดียว
Mohamed Salah.
ขวา เปิดไหม ไม่เปิดนะเดี๋ยวเขาหมุนกลับมา
Eric Cantona.
ชนไหม ดกมาอย่างนี้ เรียบร้อยดิ
Não deu certo a jogada.
สวย
A chance era boa.
ไปสวนกลับ เดี๋ยวไป รอตัวนะครับ นี่
Seedorf com ela.
ไม่ได้นะเราขึ้นมาน้อยเราขึ้นมา3ตัวนะครับนี่สวยแทงซ้ายหลุด
Mbappé. Cantona.
เลยโอ้โห
Tá com a bola, Gakpo.
บอลสุดเท้าอีก
Corta a zaga. Mata o ataque.
แทงเมื่อกี้อย่างสวยนะเมื่อกี้ สายแบบโล่งเลยเปิดคอร์สเข้ามาได้เลยเมื่อกี้ยัดกลางมาเมื่อกี้โอ้โหจ่ายติดสวยจันโยไปเบียดมัน
Stoichkov.
นี่ได้สวย
Bola volta para eles.
ได้ครับ ใจเย็นนะ ขวาโล่งขวาโล่งไป ไป
Tem apoio chegando por ali.
เปิดได้ไหม ได้อยู่นะคาตาน่าวิ่งมาแล้ว โคกนี่ไงเรียบร้อยขึ้นกับคาฟูอย่างนี้เรียบร้อยคาฟูมันไม่ค่อยสูงนะมันสูงไม่ถึง 180นะประมาณ170กว่า176หรือเปล่าประมาณนี้ครับ
É do Basaksehir!
โอ้โหคาตา น่ามัน 188 นะคนละไซส์กันเลยนะโยนมาอย่างเงี้ย
Vamos rever o gol, a bola vai pelo alto para a área. E o cabeceio foi muito bem executado.
เรียบร้อย ฮะ
Uma testada firme para o gol.
สวยเลย ส่วนใหญ่เขาจะโยนแล้วก็เบียดกับแบ็ค
EA Sports informa
โยนเขาอยู่ ส่วนใหญ่แบ็คมันสู้ไม่ค่อยได้ฮะสู้ลูกเบียดหม่งกองหน้าไม่ค่อยได้นะเจอพวกด็อกบาร์คาตาน่าอะไร
2-0 no placar. Apitou, o árbitro encerra a primeira etapa.
พวก แบ็คพวกฮาคิมี่ อะไรพวกนี้สู้ไม่ค่อยได้นะเวลาขึ้นแบบเบียดหม่งกันตรงสูงนะ ส่วนใหญ่จะโดนครับ โอเคครับ
Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo.
จังหวะนี้ครับ ผมไม่กล้าอยากเล่นกล้านะพิวนะ
Vamos para os 45 minutos finais.
แต่ยังไม่ได้เลยภารกิจจะไม่ได้เลยครับ โอเคซาร่า
Kaká.
เอาขึ้นมาสวยเขาใส่ไม่ค่อยดีนะครับ
Corta o passe, chega bem, recupera a bola.
นี่ จ่ายไปเลยครับกักโปไป กลางโล่งไหมเราค่อยๆขึ้นครับ นี่ไง เนี่ยเราม้วนกลับอีกอ่ะโอ้โห โอ้กดผิดอีก
Para no goleiro, ela vinha de longe, esperto no lance.
จะหลุดเลย จะกดทำชิง ไปโยนอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ เราดักตัวได้ไหมมันก็ยกมานะ
Hristo Stoichkov.
สตอยคอฟ ผิวออกอีก ยัดกลางมานี่เราดักทันนะครับรู้นะว่าจะจ่ายไปขวาเนี่ย
Kaká. Passe interceptado, boa leitura de jogo.
รู้นะ โอเคอุ้ยโดนบีบ จ่ายมั่วไป ก่อนครับ
Alivia a defesa como dá.
มั่วตอนนี้มั่วแล้วครับอ๋อยังได้สวยนี่โยงทีฟาว
Lei da vantagem aplicada.
สวย
O árbitro viu a falta, mandou seguir.
เขาบีบมาเมื่อกี้เราจ่ายมั่ว เลยครับมั่วซั่วเลยครับเนี่ย
Pegaram de novo. Jogo parado.
นี่ครับ มันก็จะม้วนกลับไป
Segunda falta seguida, desta vez sem vantagem.
คืนกองหลังโอ้โหเขายืนดักเลยนะ รู้มากคนเนี้ยยืนดักเราเลยนะ ดีนะผมมองเห็นก่อน
Gakpo com a bola.
ปกติผมจะไม่ค่อยมองนะจะกดจิ้มไปเลยฮะ
Aparece bem a defesa, corta.
เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ยเรียบร้อยไหมนี่เสียบไป ขามันสั้นนะดันก็โอ้โหสวนมาอีกแล้ว นี่ชน
O passe vem por cima.
สวยเขาจ่ายพลาดครับ เหมือนจ่ายแล้วฉลับเรานะ นี่
Salah perde a bola.
ไปขวาโล่งครับยกมาลูกนี้ ทำจริงกันสั้นหลังเขา
Eric Cantona.
5ตัวนะ เนี่ยเราขึ้นมา3นะเจอกองหลังเขา5เนี่ยมันขึ้นยากนะเราต้องรอเพื่อนเราเติมก่อนนะครับ
Clarence Seedorf.
เวลา
Teve falta, a arbitragem manda seguir, vantagem.
เนี่ยสวยฟาว เนี่ยกองหลังเขา 5เราขึ้นเมื่อกี้เรา ขึ้นมาแค่ 3นะ
Mas agora não tem jeito.
ต้องรอเพื่อนเราแบบทีมเรา
Falta marcada depois da vantagem aplicada.
มันเติมขึ้นมาก่อนจะได้สู้ได้นะมันจะได้เป็น 4-5 หรือ 5-5 ก็ได้ครับจะได้สู้ได้
Substituição, vamos ver quem sai e quem entra.
ไม่งั้นมัน บุกขึ้นไปเนี่ยมันตันนะครับเขากองหลังเขาเยอะ
Perisic.
มาดิ
Achraf Hakimi.
ฮาคิมิโยงทีคาตานะ โยก
Ótimo desarme, quero ver!
ยิง โอ้โหสมัยเช่น
Se estica o goleiro e defende.
เซฟได้ครับ เมื่อกี้กดเต็มหลอดนะ ขอหม่งเน่งๆเน่งๆสักลูก โคกไม่ ได้โตโมริยิง
Afasta mal, tem jogo ainda.
โอ้โห ยังบินปัดอีก
Chega na bola e pega o goleiro.
ได้อีกมุมนึงครับเปิดไป โอ้โหลูกนี้ได้ไหมนี่ไง
Tenta afastar o cruzamento, a bola ainda está viva.
ไม่ได้แล้ว เขาได้สวนละ สายโล่งๆเลยครับซัมบ็อกต้าตอกมาลูกนี้อู้ไม่ได้นี่จิ้มไปดิ
Tira a bola, desarma.
ไปดิซิก อะไรครับเนี่ยไปดิซิก หมดเวลากรรมการ เรานำ 2-0นี่หว่า
Sobe a placa do acréscimo, mais 3 minutos.
โอเคครับคิดว่าตอนแรกคิดว่านำ 1-0 นะครับกากามพิวนั้นนี่พลิกมา
Kaká.
เราดักไว้ก่อนครับนี่ เราดักนี่ดักไว้ก่อน
Ele vai pro ataque, tem opções.
2เกมแรกผมก็เอาฟาลงนะแล้วก็เกม3ผมก็เอาบันสำรองนะครับ
Mbappé.
โอ้โหตอกตรงนี้ดูนะ
Apita o árbitro, fim de jogo.
ยังไงก็ สอบถามพูดคุยแล้วคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับยังไง
Dia de vitória em casa para a festa da galera.
ก็ สอบถามนะครับว่าผมควรขายดีไหมฟาร์มาเทนเนี่ยมัน
A vantagem de 2 gols
เอามาวิ่ง เฉยๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็หมดแรง
mostra que eles jogaram sério e não decepcionaram lá na frente.
เนี่ย นี่คือเกมที่ผมแบบไม่ได้เอาฟาร์มมาลงนะ
Bom resultado.
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับผมครับ